สวัสดีครับนักศึกษาในตอนนี้เราจะพูดคุยกันต่อนะครับ เรื่องของเครื่องมือในการจัดการความรู้นะครับในการจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิตสัตว์นะครับ เรื่องนี้นะครับเราจะพูดถึงเครื่องมือในการจัดการความรู้ในขณะปฏิบัติงานนะครับ เรามาดูว่าในขณะปฏิบัติงานนั้นเราสามารถจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการในการจัดการความรู้ของเรานะครับ ในการปฏิบัติงานหรือขณะทำงานนั้นเนี่ยเครื่องมือสำคัญก็คือต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับของผู้ทำงานด้วยกันผู้ปฏิบัติงานด้วยกัน ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็จะช่วยให้เราเกิดการแลกเปลี่ยนรู้ได้หลายหลายเครื่องมือทีเดียวนะครับ เช่นมีเวทีหรือวงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือวงที่เรียกว่าเป็น knowledge forum นะครับวงนี้ก็จะเป็นวงที่เราได้จัดเวทีในการคุยกัน หรือว่าการใช้เครื่องมืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเล่าเรื่องนะครับเป็น storytelling นะครับมีการเล่าเรื่องต่างๆ ที่เราสนใจที่นำไปสู่เป้าหมายผมว่านี่เป็นส่วนที่ที่เราสามารถจัดการความรู้ได้ในองค์กรของพวกเรา การใช้เรื่องเล่าเล้าพลังนะครับ การใช้เรื่องเล่าเล้าพลังหมายความว่าการคุยเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดพลังใจนะครับ เกิดพลังที่จะทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เล่าเรื่องเหล่านี้ต้องเป็นผู้ที่ที่มีพลังในการเล่าเรื่องและมีทักษะนะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดพลังนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งที่เราใช้กันอยู่เสมอๆนะครับสำหรับเกษตรกรก็คือการอะไรครับจัดตลาดนัดความรู้ครับเรียกว่าเป็น knowledge market นะครับตลาดนัดนักศึกษาคงจะทราบดีนะครับตลาดนัดคือเป็นเป็นสิ่งที่มีสิ่งหลากหลายให้เราเลือกหา เราเลือกใช้เราเลือกซื้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นตลาดนัดความรู้ก็จะมีองค์ความรู้ที่หลากหลายให้เราเลือกนะครับให้เราไปช้อปปิ้งให้เราไปดูเป็น market นะครับมีองค์ความรู้อยู่หลายจุดหลายที่หลายสถานีในบริเวณนั้นนะมีผู้รู้อยู่หลายคนให้เราเข้าไปเลือกดูคุยดูว่าความรู้ไหนที่จะตรงกับเรา หรือการใช้เครื่องมืออีกประการหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นวิธีการสุนทรียสนทนาหรือ dialogue นะครับสุนทรียสนทนาหรือ dialogue ก็คือการคุยนะครับอย่างลุ่มลึกนะครับคุยอย่างเข้าใจคุยอย่างมีความสุขนะมีสุนทรีนะครับ เป็นวงคุยกันนะครับไม่ได้มีความเคร่งเครียดไม่ได้เป็นทางการนะครับแต่มีเป้าหมายแล้วก็มีประเด็นนะครับหรือการใช้เครื่องมืออีกอันหนึ่งในการขนับเดือดงานที่เราจะจัดการความรู้คือการใช้บล็อกครับการเขียนเล่าเรื่องราวต่างๆ ของพวกเรานะครับในบล็อกหรือในเครือข่ายที่เราใช้ออนไลน์ เราก็สามารถที่จะเขียนบล็อกเล่าเรื่องราวต่างๆ บทเรียนของความสำเร็จความล้มเหลวนะครับเราก็สามารถจะทำได้ นะครับอีกประการหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้ก็คือการค้นหา best practice ครับ หาวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หาคนที่ทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จ หาคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก็เราเรียกว่าเป็นการเรียนรู้โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น best practice หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญก็คือการมีชุมชนนักปฏิบัติเราเรียกว่า community of practice หรือผู้ปฏิบัติงานมีความเป็นชุมชน ความเป็นชุมชนเนี่ยก็คือมีลักษณะของการที่จะมีความเกื้อกูลกันนะครับมีความเข้าใจกันนะครับมีการที่จะมีเป้าหมายร่วมกัน แล้วก็มีความเป็นเพื่อนมีความเป็นมิตร สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดชุมชนที่ดีของผู้ทำงานหรือผู้ปฏิบัติ แล้วก็ทำให้เกิดการรู้ที่ดีครับก็เรียกว่าเป็นชุมชนนักปฏิบัตินะครับ ลองมาเปรียบเทียบนะครับ ผมจะเปรียบเทียบในเรื่องของการเรียนรู้ทั่วไปกับการเรียนรู้ในการจัดการความรู้ว่าต่างกันอย่างไร วัตถุประสงค์ครับ การแลกเปลี่ยนรู้ทั่วไปนั้นเพื่อระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน หาข้อยุติหรือบทสรุปนะครับที่ดีมีเหตุมีผลแล้วก็หาแนวทางว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ในขณะที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการความรู้นั้นเนี่ยเป้าหมายหนึ่งคือเพื่อถอดหรือสกัดความรู้นะครับที่ฝังลึกในคนที่เป็นผู้ทำงานในออกมานำความรู้ที่ฝังลึกในคนเหล่านั้นมาถอดหรือสกัดออกมานะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนมาคุยกันนะครับแล้วก็สร้างความรู้เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติต่อไปครับ แล้วก็เพื่อนำความรู้ที่สามารถใช้ได้นั้นนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงและไปปฏิบัติต่อไป วิธีการเครื่องมือครับการเรียนรู้โดยทั่วไป การประชุมระดมความคิดเห็น การใช้เวที การอภิปราย การสัมมนา นั่นเป็นวิธีการและเครื่องมือในการเรียนรู้ทั่วไป ในขณะที่การเรียนรู้ในการจัดการความรู้นั้น ก็มีการประชุมระดมความคิดเห็นเช่นกัน มีเวที มีการแลกเปลี่ยน มีตลาดนัดความรู้ครับ มีการเล่าเรื่อง มีการทำเรื่องของเรื่องเล่าเล้าพลัง เรื่องเล่าเล้าพลังนี่ก็สำคัญนะครับ เรื่องของเวทีเสวนา สนทนา สุนทรียสาธก แล้วก็การเล่าผ่านบล็อกครับ เงื่อนไขครับ การเรียนรู้ทั่วไปนั้นเนี่ยเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น แต่ในการจัดการความรู้นั้นเงื่อนไขครับ นอกจากเปิดใจรับสิ่งใหม่แล้ว ต้องตั้งใจครับที่จะทำกิจกรรมไปสู่ผลสำเร็จด้วยในการปฏิบัติการเพื่อการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครับ การรู้ทั่วไปนั้นเนี่ยก็สมาชิกหรือบุคคลนั้น ก็อาจจะนำหรือไม่นำผลเหล่านั้นที่จะเกิดจากการเรียนรู้นั้นไปใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ในการเรียนรู้ในการจัดการความรู้นั้นเนี่ยในการเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนกิจกรรมที่ดีของแต่ละบุคคลหรือของหน่วยงาน แล้วก็เพื่อสร้างความรู้ที่สามารถใช้ได้ แต่หลังจากทำกิจกรรมครับ เราก็นำความรู้นั้นเนี่ยไปปฏิบัติ แล้วก็ดูว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่ ผลลัพธ์ดีมากน้อยเพียงไรนะครับ ผู้ปฏิบัติเองนะครับก็จะได้ความรู้นะครับ แล้วก็นำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไป การเปลี่ยนแปลงก็เกิดกับทั้งตัวเอง แล้วก็องค์กรแล้วก็ผู้ที่ใช้ความรู้ด้วยนะต่อไปในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันครับ กับการระหว่างการแลกเปลี่ยนรู้ทั่วไป กับการแลกเปลี่ยนรู้ในการจัดการความรู้นะครับ ซึ่งวงกระบวนการสุนทรียสนทนาอาจจะสรุปได้ว่านะครับ วงการแบบนี้เนี่ยหรือการคุยแบบสุนทรียะเนี่ยนะต้องเริ่มต้นจากเราต้องเปิดใจกว้างครับ จริงใจให้เกียรติและชื่นชมนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการจัดการความรู้นะครับ แล้วขณะเดียวกันนะครับ เราก็มองว่าสิ่งสำคัญก็คือองค์ประกอบคือตั้งคำถามครับ พูดครับ ฟังครับ แล้วเงียบบ้างบางครั้งนะครับ เมื่อจำเป็นเพื่อฟัง แล้วก็สะท้อนความคิดเห็นให้กับวง สะท้อนความคิดเห็นกับตัวเองด้วย การคิดอย่างมีความหมายเป็นเรื่องสำคัญ นี่คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบในกระบวนการของสุนทรียสนทนา ซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่า dialogue นั่นเองในการจัดการความรู้ ตั้งคำถามครับ พูด แลกเปลี่ยน ฟัง เงียบนะครับ อย่างมีสติ แล้วก็สะท้อนความคิดเห็นผลงานการเรียนรู้สัมพันธภาพความพอใจและความกลมกลืนจะเกิดขึ้นในกระบวนการของสุนทรียสนทนานะครับ